Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของอาเซียนกันต่อครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีของการรวมกลุ่มเป็นประชาคมภูมิภาคอาเซียนนะครับแรกเริ่มเดิมทีครับเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อลัทธิชาตินิยมนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันการเผยแพร่ของลัทธิคอมมิวนิสต์ในยุคอดีตครับแต่หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าอาเซียนนั้นเป็นกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพสูงทั้งด้านจำนวนประชากรขนาดพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนความสามารถทางด้านอุตสาหกรรมและการเป็นแหล่งลงทุนชั้นนำของโลกมายาวนานทำให้การรวมตัวกันของชาติสมาชิกอาเซียนเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเนื่องจากจะทำให้บทบาททั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมของภูมิภาคนี้โดดเด่นขึ้นมากในเวทีโลกเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อกับเรื่องราวของอาเซียนมหาอำนาจใหม่ของโลกซึ่งมีประวัติศาสตร์ของความร่วมมือกันมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีจุดเริ่มต้นนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยประเทศไทย มาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้ร่วมกันจัดตั้งสมาคมอาสาหรือว่า Association of Southeast Asia เอ เอส เอ ขึ้นมาเพื่อการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมแต่ก็ดำเนินการได้เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นก็ต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากความผกผันทางการเมืองระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียและการเสียดินแดนปราสาทพระวิหารให้กับกัมพูชาของไทยจนเมื่ออินโดนีเซียและมาเลเซียนั้นสามารถฟื้นฟูสัมพันธภาพระหว่างกันจึงได้มีการแสวงหาลู่ทางการจัดตั้งองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจขึ้นในภูมิภาคที่เรียกว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาอีกครั้ง ในครั้งนั้นนะครับประเทศไทยซึ่งอยู่ในรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจรโดยมีนายถนัดคอมันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพที่พระราชวังสรานรมเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของชาติสมาชิกก่อตั้ง ห้า ประเทศได้แก่นายอดัมมาลิกแห่งอินโดนีเซียนายนาซิโซรามอสแห่งฟิลิปปินส์อับดุลราซักแห่งมาเลเซียเอสราชารัตนำแห่งสิงคโปร์และถนัดคอมันของประเทศไทย หากพิจารณาให้ละเอียดครับเราจะพบว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของการก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาในยุคแรกเริ่มเป็นเหตุผลด้านการเมืองและความมั่นคงเป็นหลักเนื่องจากในยุคนั้นมีการแผ่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ในขณะที่มหาอำนาจตะวันตกซึ่งเป็นที่พึ่งเดิมก็เริ่มเสื่อมความนิยมลงทำให้เกิดแนวคิดของการรวมตัวกันของประเทศในภูมิภาคเพื่อให้เกิดความร่วมมือและสร้างความเข้มแข็งต่อต้านกับลัทธิคอมมิวนิสต์ได้ นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องของการเมืองและความมั่นคงแล้วนะครับ การก่อตั้งอาเซียนก็ยังมีเหตุผลด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกด้วยเช่นกัน ซึ่งการจัดตั้งกลุ่มอาเซียน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับการรวมกลุ่มของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันในเชิงวัตถุประสงค์ เนื่องจากกลุ่มอาเซียนนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนความเป็นชาตินิยมเป็นหลัก ทำให้หลังจากเกิดความร่วมมือแล้วแต่ละประเทศก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และไม่ได้มีการใช้กฎหมายหรือนโยบายด้านเศรษฐกิจร่วมกันแต่อย่างใด อาเซียนนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ แรกเริ่มเดิมทีมีชาติสมาชิกอยู่ ห้า ประเทศด้วยกัน ก่อนที่จะมีการขยายขึ้นมาตามลำดับ และปัจจุบันก็มีชาติสมาชิกอยู่ถึง สิบ ประเทศ ตอนหน้าครับเราจะมาติดตามกันต่อสำหรับการขยายตัวของความร่วมมือของกลุ่มอาเซียน ติดตามกันได้ในตอนหน้าครับ